สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ กับเรื่องราวการสะสมแต้มบุญ ไว้เลี้ยงตัวนะคะ กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นบุญอันสูง เพราะต้องผ่านการเกิดเป็นเดรัจฉาน ต้องสั่งสมบุญไม่รู้กี่ร้อยชาติ อย่าทำให้ชาติหน้าต้องไปเกิดเป็นเดรัจฉานอีกเลยค่ะ มาดูแต้มบุญของเพื่อนๆชาวกรกฎ แม่ธาตุน้ำค่ะ คนโสดก่อนเลยนะคะ ผู้มีประสบการณ์นะคะ ตัวต้องท้วมนะคะ ผ่านประสบการณ์มา อะไรที่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา มันมั่นคงแน่นอน ไม่มีอะไรที่มั่นคงแน่นอนนะ ภายใต้ ความอ่อนโยนนิ่มนวลนะคะ รัก ตนเอง รักครอบครัว บุตรหลานบริวารค่ะพ่อปู่แม่ปู่ คนโสด มีประสบการณ์รบไป ก็แพ้นะ ก็ต้องถอยห่างออกมานะคะ ที่ว่าใช่เกินจะทน มีประสบการณ์ความรัก ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ก็เป็น คนที่ทำงานร่วมกันกับ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาตินะคะ ชาวกรกฎ ช่วยจะทีดีเจ็ดหนขยันให้เหงื่อออกกาย ขยันแล้วผลตอบแทน บางครั้ง มันก็เหนื่อยนะคะ ต้องมาตั้งหลักเริ่มต้นใหม่ค่ะ ในเรื่องราวของความรัก แต่งานไม่เหนื่อยเลยค่ะ งานนี้เกี่ยวข้องกับ ผู้คนมวลชน คนแปลกหน้าแปลกถิ่นมาร่วมการงาน อันนี้มีจิตสมาธิสูงค่ะ พบกับคน ทั้งที่ต่างถิ่นมาร่วมชุมนุมกัน ตนเอง ก็ได้ร่วมการงานกิจกรรมการงาน กับบริวาร คน แปลกหน้าคนแปลกถิ่นนะคะมีการขัดแย้งกันบ้าง คนโสดผ่านความรักผิดหวังมาแล้วนะคะ มองไปบนท้องฟ้า ก้อนเมฆร้อยเคลื่อนบดบัง มองไม่เห็นอะไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ความแน่นอน ที่ว่ามั่นคงไม่มีอะไรที่มั่นคงแน่นอน คนโสดมีประสบการณ์ ความรักผิดหวังมา เริ่มต้นใหม่ได้ค่ะคนโสด การงาน ประสบความสำเร็จนะคะ งานร่วมกับ ผู้คนนะมาร่วมชุมนุมกันมีการแข่งขัน นะเราก็ดูแลหาลาภผลที่มั่นคง ต่อไปค่ะ รักในการงานคำแนะนำให้กับคนโสด บริวารนะคะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะคะ พึ่งพาตนเอง อุปสรรคปัญหา ชัยชนะการแข่งขันพึ่งตนค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็เป็นที่พึ่ง ของญาติมิตรบริวาร การใช้ชีวิตต่างที่ต่างถิ่น ก็ได้พบกับหลานบริวาร ก็มีเหตุการณ์ ให้คิดถึงนะคะอดีตจบไปแล้วค่ะอนาคตมาไม่ถึงเลยอยู่กับปัจจุบันนำพลัง ไปตั้งหลัก ทำในสิ่งที่ หาการเงินผลตอบแทนนะคะ ไปยืมเงินจากคู่เขาก็ไม่ให้ยืมนะคะ ไม่ควรให้หยิบยืมค่ะเดี๋ยวไม่ได้คืน การเงิน หมุนไปค่ะชาวคนโสดได้จากการค้าทางไกลดาวพุธค่ะ คิดพูดคุยคิดเขียนออนไลน์ทางไกลพุทธสัจจะ การงานการสังคมนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์ งานนี้เจรจาคล่องค่ะ มีไอเดียสร้างสรรค์อะไรงานต่างถิ่นต่างแดนก็ได้รับการติดต่อค้าขายกับหุ้นส่วนต่างถิ่นที่ค่ะ งานนี้เป็นการลงทุนที่ มีการเงิน เข้ามา มีลุ้นได้หมุนค่ะ เป็นรายได้พิเศษก็ได้ค่ะ ด้วยความอ่อนโยนนิ่มนวลนะคะดูแลใจใส่ คนโสดรักทางไกลรักออนไลน์นี้มีเหตุการณ์ ที่ต้อง อยู่เป็นโสดสมถะสันโดษนะคะดาวเกตค่ะ การเงินรายได้ผลประโยชน์ตอบแทน หาการเงินรายได้ทางไกลออนไลน์ ด้วยความรู้ประสบการณ์สุขใดในเล่าจะเท่าความสุขสงบ หาการเงินรายได้ ได้จากของเก่าของแก่ศาสตร์เก่าแก่โบราณนะคะกระตุ้นเป็นแรงเชียร์การเงิน ส่งแรงไปถึง ทางไกลงานต่างประเทศนะพบรักก็ได้พบกับคู่ ที่เป็นคนต่างถิ่นที่นะคะ โครงการนี้ไปยาวๆค่ะคนโสดห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะได้เติมเต็ม จิตวิญญาณ นี่ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นะคะยินดีรับใช้เป็นผู้ให้คนอื่นต่อไปค่ะแม้ จะผิดหวังบ้างในเรื่องของความรักนะคะ มุ่งไป เป็นผู้ ยินดีรับใช้เป็นฝ่ายให้ค่ะ การให้ออกไป คือ ความสุขค่ะได้เป็นผู้ให้ อันนี้เราก็ไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ การเงินกำลังจะหมุนมานะก็จะหมุนไปนะกับการเริ่มต้นทำธุรกิจ พอได้ประคับประคองนะคะ แต่ถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุน กับคู่นะคะหุ้นส่วนการค้า ก็ได้มีลาภผลตอบแทนมาฟุกรุกนะกับการเริ่มต้นค่ะ ต้อง ทำกับ หุ้นส่วนนะคะอีกฝ่ายกับคู่ค้าค่ะช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะ การเงินดีมากค่ะได้จากความขยัน การเงินกับการค้ากับการงานการสังคมค่ะ ส่งไปถึง การค้าทางไกลการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทำสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะเพื่อการงานได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ ด้วยความมุ่งมั่นพยายามลงมือทำนะคะ ความขยันช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหนงานในฝัน ขายฝันได้ไอเดียสร้างสรรค์เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการเริ่มต้น ก็ได้ผลตอบแทน ช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหนขยันแล้วผลตอบแทนดีแน่นอนค่ะไม่จนค่ะ ความขยันตอบแทนก็จะเป็นเดอะสตาร์ ดาราดังโดดเด่นดังนะทางไกลออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ก็พุ่นส่วนมาสนับสนุน ให้มีกำลังใจฟ้าเปิดสดใส คิดบวกโลกสวยนะคะงาน Work from Home ก็ใช่ค่ะ คนมีคู่ก็ได้พบคู่ ที่ ถูกใจนะคะคู่เหมือนดังในฝันเลยค่ะ พบแล้ว ให้พบกับคน ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงคนเก่งนะคะ เป็นสตรี เป็นฝ่ายตรงข้าม ที่ทรงพลังสติปัญญาดีความรู้ดี เขาเองนั้น ที่ชาวกรกฎมาเจอแล้วให้ขวัญกำลังใจ ที่ตัวเขาเองก็แบ่งปันให้กับคนอื่นนะเป็นคนขายฝันนะคะ ได้พบรักกับคนที่ถูกใจเหมือนดังฝันไปเลยค่ะคนมีคู่ค่ะ เป็นรักทางไกลนะคะ รักทางไกลรักออนไลน์รักต่างถิ่นค่ะ การเริ่มต้นค่ะให้คำแนะนำกับคน มีคู่นะคะ รักทุกที่ถูกใจไม่ใช่เหตุบังเอิญคงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่ะ ดาวเสาร์ค่ะคู่แต่อดีตชาติ เคยร่วมครองคู่กันมาก่อนมีเหตุการณ์ให้ห่างหายไปนะเราก็ต้องหมุนกงล้อไปด้วยมือเรา นะไปพบกับคนดังโดดเด่นดังเป็นเดอะสตาร์นะคู่นี้ คนมีชื่อเสียง คนโสดค่ะไปพบแล้วถูกใจมาก ดาวเสาร์คู่ต่างชาติด้านทีนสติปัญญาดีสมองดี คนมีคู่อย่างชาว กรกฎนะ มีคู่แล้วค่ะพ่อปูแม่ปูราชินีพระจันทร์ มีคู่ที่ผูกพันกันแล้วให้ลาภผล ด้วยบุญบารมีเก่า พบกับคู่บุญบารมีนะคะ ยินดีรับใช้บริการงานทางด้านการแพทย์หมอพยาบาลงานบริการ งานจินตนาการไอเดียสร้างสรรค์ พบแล้วนะ ก็ต้องพอใจในสิ่งที่มีนะคะ หาใครเลิศเลอ perfect ไม่มีค่ะ ตะลุยไปข้างหน้าค่ะกับโครงการงาน พบเจอคนในฝันแต่มีเหตุการณ์ให้ มาเป็นเพียง คนไกลไกลกันไปแล้วนะ ดูแลกับสิ่งที่ใช่ค่ะ เมื่อจอมราชันปรากฏนะเคียงข้างกับ ราชินีพระจันทร์ เป็นเรื่องราวของคู่แต่ปางก่อนนะคะเลือกได้ก็ การงานหมุนไปแล้วค่ะ กงล้อกงเกวียนหมุนเวียนไป ห่างหายกันไป อยู่กับสิ่งที่ใกล้นะสิ่งที่ไกลไกลไปแล้วค่ะ เมื่อจอมอัศวินนักรบปรากฏนะบริวาร พบแล้ว ผูกพันกัน เหมือน ครอบครัวเคยครองคู่กันมาก่อน นะ เจอคนในฝันค่ะ แต่คนที่เป็นจริงอยู่ข้างเคียงกาย ก็คือ คนที่ ผูกพันเป็นครอบครัวกับชาว กรกฎแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสะสมแต้มบุญไว้นะคะเพื่อชาติหน้าจะได้พบกับคนใน ฝันที่หมุนกองล้อไปแล้วแยกย้ายกันไปเพื่อการงานค่ะ